สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้พาเพื่อนมาเดินทัวร์งานประกวดพระเครื่องกันนะครับ งานประกวดพระเครื่องจัดที่ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ครับจัดเป็นครั้งแรกนะครับ จัดโดยสมาคมพระเครื่องครับเป็นงานประกวดท้องถิ่น บรรยากาศคลิปนี้อาจจะดูบางตาไปบ้างครับ เนื่องจากว่าในคลิปนี้เป็นบรรยากาศในวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงของวันศุกร์และวันเสาร์ที่ผ่านมาครับแผงมากันค่อนข้างเยอะครับมากันแน่นพื้นที่นะครับได้ซื้อได้ขายกันหลายองค์นะครับ แต่ว่าผมในวันศุกร์และวันเสาร์ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับเนื่องจากว่าใช้เวลาในการเดินดูภาพเป็นส่วนใหญ่ครับเลยไม่มีเวลาที่จะถ่ายนะครับ วันอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นวันเก็บตกนะครับแผงอาจจะดูบางตานะครับ แต่ว่าก็ถือว่าบางทีเราก็ไม่ไม่อยากให้เสียโอกาสครับเพราะว่าในวันที่เก็บตกแบบนี้นะครับ ก็อาจจะได้ซื้อของดีในราคาที่เบาๆนะครับ เพราะว่ามีตัวเลือกน้อยครับบางทีบางส่วนครับก็เขาอาจจะขายได้กำไรบางส่วนแล้วครับที่เหลืออยู่ก็อาจจะลดราคาให้เราได้ครับนี่ครับก็เดินเก็บตกแบบนี้ครับ บรรยากาศในวันเก็บตกแบบนี้ครับผมก็พอได้เช่าจะซื้อมาฝากเพื่อนๆนะครับขอติดตามครับว่าวันนี้ผมได้เดินได้ซื้ออะไรมาบ้างนะครับขอติดตามนะครับ นี่ครับคือผลงานวันนี้ครับเดินเก็บตกที่งานประกวดครับบรรยากาศวันอาทิตย์ครับพอได้เช่าชุดนี้มาฝากนะครับ วันนี้ก็ได้เช่ามาเป็นสายหลวงพ่อทวดเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่ามีอยู่หนึ่งองค์ครับที่ผมถูกใจและน่าสนใจมากๆครับในวันนี้ก็คือองค์นี้ครับ องค์นี้ก็คือ พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับเป็นพระเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ อ่าเป็นเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดที่สภาพอาจจะไม่ได้สวยงามมากครับแต่ว่าเป็นพระที่แท้แบบว่าเบสิกนะครับแบบนี้แท้เบสิกคลาสสิกเลยครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตครับอ่าไข่ว่านต่างๆนะครับนี่ครับไข่นะครับสังเกตที่ไข่นะเดี๋ยวผมเอากล้องขยายให้ดูอีกทีนะครับผมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวกล้องขยายให้ดูนะนี่ครับเพื่อนๆสังเกตไข่ขาวๆที่เกิดขึ้นมาครับนี่ครับ จะเป็นไข่ที่ผุดออกมาจากเนื้อหาครับเป็นไข่ว่านแบบนี้เรียกว่าไข่ว่านนะครับแล้วก็เม็ดมวลสารต่างๆครับเม็ดแดงต่างๆนะเม็ดขาวเม็ดแดงครับนี่ขึ้นแบบนี้ครับนี่ไข่แบบนี้แบบนี้ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายครับ พิมพ์ทรงด้านหน้าอาจจะไม่ได้สวยมากครับแต่ว่ามองว่าเป็นพระที่ไม่ไม่ชำรุดนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่มีบิ่นไม่มีหักนะครับ พลิกเข้ามาด้านหลังนะครับเพื่อนๆสังเกตครับจะมีลายนิ้วมือแบบนี้นะครับนี่ลายนิ้วมือแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่ ด้านล่างจะมีการเรียกว่าอะไรเป็นรอยลานครับรอยลานที่เกิดจากการเจาะรูเพื่อเสียบพระออกจากบล็อกนะครับ นี่ครับไข่ว่านต่างๆครับนี่ครับลายนิ้วมือนะครับ นี่ไข่ขาวๆครับเม็ดแดงขึ้นนะครับอันนี้ชัดเจนครับเม็ดแดงๆแบบนี้นะครับนี่ครับ มวลสารแบบนี้ชัดเจนมากครับถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายครับสำหรับผมผมมองว่าพระแบบนี้เป็นพระแท้เบสิกนะครับนี่ครับ พลิกมาด้านข้างครับนี่เป็นพระกดพิมพ์นะครับก็จะมีร่องรอยของการกดพิมพ์นะครับนี่ครับมีการกดพิมพ์นะขอบจะเป็นสันครับนี่เป็นสันครับเป็นระนาบที่ชัดเจนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพระเดิมๆนะไม่ผ่านการใช้นะครับ พระองค์นี้ครับตอนซื้อมาก็ไม่ได้สังเกตว่าเป็นพิมพ์อะไรครับเพราะว่าพิมพ์ผมจะยังไม่ชัดเจนมากครับแต่ว่าเนื้อหาแบบนี้ครับนี่ครับด้านล่างแบบนี้นะครับนี่นี่เป็นพระแท้ดูง่ายเลยครับ ลักษณะของรูเสียบแบบนี้ครับแล้วก็การตัดครับด้านล่างมีการตัดแบบนี้นะครับนี่ครับเป็น basic ของพระแท้เป็น basic ของเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับมวลสารสำคัญครับมวลสารอยากให้ดูมวลสารนะครับนี่สำคัญนะครับร่องรอยการเก็บความเรียบร้อยต่างๆนะในการกดพิมพ์นะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่ครับส่องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ตอนที่ซื้อมาครั้งแรกครับผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับเพราะว่าเรื่องพิมพ์จะไม่ชำนาญมากนะครับแต่ว่าพอดูความเก่าความคลาสสิกของเนื้อหาพอได้ครับ พอซื้อกลับมาครับมาศึกษาตำราที่บ้านครับก็ปรากฏว่าองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับ จัดเป็นพิมพ์กลางหน้ากลมนะครับนี่ครับสภาพก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนี่ครับสภาพพอน่ารักเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจองค์นี้ครับก็สามารถ inbox สอบถามราคาได้นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ